สวัสดีครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงวัดโพธิ์บัลลังก์ซึ่งเป็น วัดของครูบาทินนะซึ่งที่ท่านอาพาธอยู่ที่พวกเราได้ร่วมกันถวายเนาะก็มาถึงเขากว่าจะเข้ามาเขต ตะลุยตะลุยเลยต้องรีบมาเพราะว่าตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วพอดีให้ท่านรออาหารฉันก็นำอาหารมาให้ นะครับในนี้บริเวณ เขตทางเข้าเนาะ มีเขาล้อมรอบเนาะขึ้นมามีคนก็มาจัดการใหม่ นะครับให้ให้จานฉันอยู่เนาะเดี๋ยวผมบันทึก วิดีโอสำหรับ ถวายไปแล้วนะเนื่องจากว่าเข้าไปข้างในนู้นจะไม่มีสัญญาณนะครับ ก็เลยออกมาไลฟ์ข้างนอกนี้ได้เข้าไปในโบสถ์ไม่ได้ก็บันทึกไว้เดี๋ยวให้พวกเราดูอันนี้พามาดูบริเวณรอบๆวัดต่อเนาะคราวแล้วเรามา เนี่ยต้นไทรต้นโพใหญ่นี่ตอนนี้มีสิ่งแปลกเกิดขึ้นก็คือ มีท้าวเวสสุวรรณ มีทั้งหน้ายักษ์หน้าพรหม แล้วก็มีโปนอะไรท่านโพธิสัตว์อะไรนะบริวารของ ท้าวเวสสุวรรณเนาะ ปั้นสวยมากเลยมายืนตรงนี้ขนลุกเลยเนาะ สาธุขอ องค์ท้าวเวสสุวรรณพร้อมเหล่าบริวาร เจ้าที่ทาง ได้อนุโมทนาสาธุ บุญกุศลที่ข้าพเจ้า พร้อมกับผู้ที่มีจิตศรัทธา ได้ร่วมบริจาคกันมาให้กับผมนำสังฆทาน ภัตตาหารข้าวสารมาถวายครูบาทินณที่แห่งนี้บัดนี้บุญของข้าพเจ้าสำเร็จดีแล้ว ข้าพเจ้าได้ถวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบุญแห่งกุศลจงสำเร็จแก่ท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับบริวารและเจ้าวัดเจ้าวาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้านาที่ทุกทุกพระองค์และขอบารมีท้าวเวสสุวรรณ พร้อมกับบริวารเนาะช่วยช่วยเปิด โชคเปิดทรัพย์เปิดขุมการงานให้กับผู้ที่ได้ร่วมบริจาคทรัพย์มาเป็นทัวร์บุญสัญจรของข้าพเจ้า ขอให้พวกเขาจงสำเร็จ ดังเจตนาทุกประการ ขอองค์ท้าวเวสสุวรรณและเหล่าบริวาร จงมีความสุขเนาะและก็ ช่วยเปิดญาณให้อย่างที่ข้าพเจ้า ได้ตั้งจิตไว้นะท่านใดที่ดูวิดีโอนี้อยู่แล้วก็ได้ร่วมบุญนะ ธัญญาเดี๋ยวปัก location มานะ เดี๋ยวกำลังจะถึงแพร่แล้วเดี๋ยวไปหาไม่ถูก นะครับตั้งจิตถึงปู่เนาะ สาธุปู่ครับเข้ามาสร้างใหม่สวยมากเลยอะเข้าไปดูมายืนตรงนี้สัมผัส พลังบุญได้เลย เออบารมีปู่ตาท่านสวยมากเลยนี่เนี่ยขนลุกเลยตรงนี้อาปู ให้มีเสียงกังวานดังคล้องนะปู่นะ นี่ โอ้แดดออกเลยอ่ะดูดิ เห็นไหมมื้อนี้ท้องฟ้ายังมืดขึ้น <laughs> พออาจารย์ยักษ์ตีฆ้องเลยนะแดดออกหัวร้อนเลยไอ้หัวล้านร้อนเลย นั่น เปิดให้สว่างแล้วเนาะปู่เนาะปู่ตีฆ้องหน่อยนะปู่เอาให้กล้องเลยนะปู่นะ มีกังวานเลยนะปู่ เอาที่เจ้าทางเทพเทวา โต๊ะ อ่าพี่เลี้ยงลง นักมวยขึ้น อือหือ เสร็จละ อืม ตรงนี้ก็ไม่ติดโอ้โหร้อนเลย อืมอาจลองท่องคาถาหน่อยนะปู่เนาะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมมหาราธิกายักขพันตาพันภูริโตเวสสะพุสะ พุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ เออเดี๋ยวไปเอาสังมาเป่าให้ปู่ดิฟ้าเออ ผมเอาสังมาปู่ เดี๋ยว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 มันที่รถก่อน ลืมไป ว่าเราเอาสังมา สังเป่าให้ปู่ฟังดิฟ้า น่าจะดีเป็นแน่แต่ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> เอาสังไว้ตรงไหนอะ รถเลิกเต็มไปหมดเลย เอาแล้วตกลงผม อย่าบอกนะว่าไม่ได้เอาสังขึ้นรถมาไปไว้บ้านน้องชาย ไม่ใช่ละ เพราะไม่ได้เอาไว้อยู่แล้วต้องเอามานี่ อืม อยู่ไหนอ่ะ อืม อืม เอ้า ตลกแล้ว เอ้า แล้วหายไปได้ไงอ่ะ ผมไม่ได้เอาสังลงไปตรงนู้นนะ อืม เฮ้ย ใครมาหยิบไปไหนวะ ใครมาหยิบไปไหนอ่ะ ถุงสังผมอ่ะ เออ งง อืมอยู่นี่ นึกว่า ไม่ได้เอาสังมา อืมอ่ะไปเป่าสังให้ปู่ฟังกันดีฝ่า เนาะปู่เนาะ เดินนะละ เราสั่งตัวไหนมาไม่รู้มีสองตัว ให้ปู่ฟัง อืมเทพไม่มีนะ วางตรงเนี้ยอ้าโหยภาพไหวตึ้งกังตึ้งกังเลย อ่าปู่ ผมจะเป่าสังให้ปู่ฟังนะ โอ้ยหมดลม อืมบอก จะเป็นลม แดดร้อนเลยอ่ะ อืม นาน เรียบร้อยแล้วเป่าสังให้ปู่ฟังแล้วอ่ะโอเคแค่นี้เนาะ นี่บริเวณวัดนะครับอากาศเป็น <laughs> ครึ้มดูนี่ท้องฟ้าสวยอ่ะโอเคครับตั้งจิตเอานะใครมีความศรัทธาเชื่อในองค์ ปู่ท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับบริวารก็ตั้งจิตเอา ใครไม่เชื่อปู่ก็มองผ่านไปนะไม่ต้องไปสนใจ เนาะอาจารย์ยักษ์มา เป่าสังให้ปู่ฟังแล้วใครเชื่อก็ทำไม่เชื่อก็ไม่ต้องทำนะไปละโอเค แดดร้อนแล้วตอนเนี้ย ไม่รู้หาที่ปิดไม่ถูกแล้ว